อ๋อก็ดีครับมาแล้วก็คึกคืนดี ภูมิใจที่ได้มา เพราะว่าผม support LGBT อยู่แล้วเนาะเพราะว่ายังไงยังไงอ่ะเหมือนที่บารักโอบามาเขาพูดอะเนาะ love is love เนาะเข้าใจใช่ไหมคือมันไม่มีกีดกั้นหรอกว่าแบบเพศอะไร หรืออายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่แบบสุดท้ายแล้วเรารณรงค์ใช่ไหมเพื่อที่จะให้ไปสู่อิสระทางเลือกมากขึ้นนะก็เลยคิดว่าเนี่ยก็ดีแล้วที่ประเทศไทยอ่ะพยายามอย่างเต็มที่เนาะแล้วก็โดยเฉพาะนิตยสาร attitude ซึ่งผมค่อนข้างที่จะสนิทสนม ก็นั่นแหละก็ดีคือเขาพยายามที่จะ push เป็นเทศกาลที่ดี ก็ได้แต่ให้กำลังใจแหละเนาะผมก็ถ้าพูดตรงๆอ่ะคือมุมมองส่วนตัวก็ประเทศเขาก็ประเทศเขาประเทศเราก็ประเทศเราแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ถูกต้องอ่ะสิ่งที่ผมคิดนะว่าถูกต้องก็คือว่าทุกคนควรจะมีสิทธิ์ทางเลือกของตัวเอง ทุกประเทศอ่ะในโลกก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่คือว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่าเนาะว่าเราก็ได้แต่ให้กำลังใจเนาะแต่ก็อย่างนี้แหละครับให้กำลังใจถ้าใครที่เป็นคนจีนอยู่เมืองจีนหรืออะไรเงี้ยโดนปิดกั้นมาเมืองไทยไม่ยาก